ว้าว ถึงแล้ว คาเฟ่อเมซอนคอนเซปต์สโตร์ ใช่ไหมมันเรียกอย่างนี้เปล่า โอ้ยโอ้ ใหญ่จัง ว้าว สวยอ่ะ ไปหาที่ถ่ายรูปดีกว่า โอ้อันนี้ชั้นสอง ที่นั่งตรงนี้น่านั่งอ่ะ โอ้ <laughs> อะไรเนี่ย มีอะไรเนี่ย นี่ออกไปได้หรือเปล่า อ๋อเขาล็อก ออกไปไม่ได้ แล้วมีระเบียงข้างหน้า อ๋อ มีพี่นกอยู่
หมายเลขสี่เชิญรับสินค้าได้เลยครับ โอกาสหน้าเชิญที่ร้านคาเฟ่อเมซอนอีกนะครับ
ไปไหนอะหมดยัง นี่ แล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ <laughs> นี่ นี่อีกอันนึง นี่อีกอันนึง นี่ เขียนว่าอะไรเนี่ย คือ <laughs> สวัสดีปีใหม่ไทย ใหญ่กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว โอ้ไหนดูหน้าสิจ๊ะ ใหญ่มาก <laughs> ปอนะ เดี๋ยวปอตามมานะ ไป ไปสวนกัน เมื่อคืนหนูนอนไหน
นอนกับแม่
นอนกับแม่ นอนบ้านมอนหรือนอนสวน
ข้างหนึ่งนอนบ้านสวนข้างหนึ่งนอนบ้านหม่อน
เหรอ แล้วเมื่อวานนอนไหน อ่ะ
ว่านอนนี่นอนนั่นน่ะนอนนี่
เหรอ อ่ะปิดกระจกปิดกระจก เออ อันนี้โครงการของคุณแม่นะคะ ทำบ่อไว้จะเลี้ยงปลาดุก ไม่รู้จะเอาปลาดุกมาลงเมื่อไหร่ ขุดเองแล้วก็เอาผ้าใบลงเองนะคะ เดี๋ยวเลี้ยงปลาดุกตรงนี้กัน ฮะ อะไรติดมือ เอ้า โยนอะไรไป
ก้อนหิน
ก้อนหิน อืม โยนก้อนหินเล่นก็สนุก เออ เสร็จแล้ว โอเค เล่นคนเดียวก็ได้ด้วย
มันไม่อยู่อ่ะ มันพาลูกออกมา ลูกมันไม่ใช่ตัวตุ่มมันหรอก
หึ
ขังข้างในดีไหม ขังข้างในดีไหมอ่ะลูก
คุณยายกำลังต้อนไก่เข้าเรา เราไก่อย่างดีเลย <laughs> เหมือนบ้านคนหลังหนึ่ง น้อยหนาลูกเล็ก นี่ โอ้โห
ไม่หนาแม่ต้องเปิดก้นมันอีก
นี่ อันนี้มีดอกด้วย ดอกมัน แล้วก็ลูกเล็กๆ นี่นะคะ ลูกเล็กๆ น้อยหนา เดี๋ยวอีกหน่อยก็ออกแล้วแหละ ไง มีที่คุมไว้ด้วย อันนี้เริ่ม เริ่มลูกใหญ่แล้ว นี่ก็เอาถุงมาคุมไว้ กันแมลง นี่
ทำอะไร
ไหนอะ อ๋อ อันนี้คุณแม่เปิดเลย อ๋อ อยู่นี่ มีความพยายามจะช่วยยกตู้เย็นเอามา
ขึ้นมาเลยก็ได้ครับ
เออ
โอ้ย
เออแบกไปเลยก็ได้เงิน โอ้ย
เฮ้ยมันหนัก
ขึ้นมาเอาไปเลยนะ
มันหนักนะ
หนักนะเอาแบก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปลูกไป
โอ้ย
หาที่เสียบเลยนะลูกนะเปิดแอร์ไว้เลยก็ได้ลูก เปิดไฟด้านข้างด้วยนะลูก
ป้าม ป้ามนะจ้างเป็นป๊อปอายแล้ว <laughs> เราจะขึ้นเนินไหวไหมเนี่ย โอ้ยตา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 ย มันต้องขนาดนี้แล้วใช่ไหม ไปแล้วใกล้แล้ว โอ้โอ้โอ้ย เบานักหรือไง ตัวเองวางตรงหญ้าก่อนก็ได้วางก่อนวางก่อน หนัก วางก่อน
หนูเคยนอนนี่ครั้งหนึ่ง
เหรอโอ้ หายใจดังมาก <laughs>
ไม่ได้ออกกำลังกายนาน
หนูเห็นคลิปและฟิล์มหลายอัน
ไม่เหนื่อยใช่ไหม เหรอเสียบตรงนี้เลยเหรอ
ก็ปลั๊กมันอยู่นี่อันเดียว
มันมีตรงนี้อีก
ไหน
นี่อยู่นี่อีกปลั๊กแต่ว่าไม่รู้ว่าแม่จะวางตรงไหนอ่ะ
ไม่มีปลั๊ก
มีนี่ฝั่งนี้อ้อมมา
อ๋อ
อืม
ถั่ว
พาเด็กกินอะไร
ถั่วไหมฮะ
พาเด็กกินถั่วมะแฮะ
มันมันหวานหวานๆเนาะ
โอ้ยเคี้ยวใหญ่เลยอ่ะกินได้ด้วย
อืม
ต้นอยู่ไหนนี่ต้นอยู่นี่ นี่นะคะ ถั่วมะแฮะ อันนี้มันแก่หมดละ กองปราบกินด้วยอ่ะกะเพราอยู่ไหน นี่ ไปเอาไปเด็ด อันนี้แม่จะทำกะเพราไก่ ถือให้ไหม มันได้เหรอ
ตรงนี้งาม
โอ้โห อืม
หน่อยแล้วก็ตาก ตากแห้งๆแล้วก็เก็บไว้ครับ ก็กำลังจะแกงผักล้าผักเซี่ยวจะแกงแค่แกง เอาใส่ในแกงได้
เนี่ย
ให้พริกมันซ่อนอยู่ในแหน
ปั้นวาดรูปเหรอใครเขียน
เนี่ยอันละยี่ห้าสามสิบขายได้อยู่แล้วเนี่ย
<laughs> Welcome to บ้านสวน
ปลาตัวนี้มูลค่าเพิ่มขึ้นสูงมาก
คุณตาหรือเปล่า
นี่ครับบีบให้มันแน่นๆหน่อย
อ๋อ มีวาดรูป
ที่ซ่อนอยู่ข้างใต้
ปอปั้นปาก
เอาไปทอดพี่น้องเหย นี่ แล้วก็ใช้หนังรัดใช่ครับ
จริงๆนะ
ไม่สิ
ตอนนี้คุณพ่อไปเป็นหัวหน้าศาลครั้งแรกที่กบินบุรีปราจีนนะ กลางวันกินแต่นี่แหละ
กะเพราไข่ดาว
โทรไปที่ร้านนะร้านอาหารในศาล
ตัวบ้านทุ่ง เปลี่ยนหากิน
ก็ต้องมาส่ง
กะเพราไข่ดาว
ปลาก็
กะเพรานั้นกะเพรานี้ใช่ไหม
กินดีๆตอนเย็นก็อาจจะทอดกินได้ละพี่น้องก็เดี๋ยวมีหนองไหนหนองใหม่ ที่บ่อใหญ่ๆหน่อยเราจะตามไปซื้อปลานะครับใน ตู้เงินฝั่งข้ามฝั่ง
ก็ลืมตักออกก่อน
ครับผมก็ได้เป็น
ลำบากคนเดียวนั่นแหละ
ผ่านข้าวสุกเลยครับ
ลำบากคนเดียว
ตั้งของเข้าข้าวกำลังจะ แต่รูปแล้วอร่อยนะครับปลาจีนก็ไม่น่าเกลียดครับ เดี๋ยวจะไปรังสรรค์เมนูไหนนี่รอติดตามจองด้วยด้วยเฮงๆ
มันเขียนแล้วเขียน เขียนอะไร
มาเลย มีใครว่างไหม
ก็ทำวางก็ทำวางไปแล้ว
ป้าทองม้วนแกก็ไม่อยู่ ป้าทองม้วน
บอก
งั้นให้ไอติมยำใหญ่ของเรา
ไปเติมมะนาว
โอ้
ขึ้นช่ายก็หมด ขึ้นช่ายก็ไม่พอ
อันนี้ใส่กะทิเหรอ
ไม่ใส่ป้าใส่นมสดแล้วก็ไข่ ไข่สิบห้าฟองเนี่ย
โอ้
ใช่แล้วก็แตงกวาแตงกวาสี่สิบบาทขึ้นช่ายมะเขือเทศหอมหัวใหญ่
น่ากิน
แล้วก็หนังหมูหมูสับถั่วลิสงไข่สิบห้าฟองหอมหัวใหญ่สามหัวมะเขือเทศสามหัว
อืม
แตงกวาเกือบสี่โลนะสี่สิบบาทอ่ะ ขึ้นช่ายมันได้แค่กำเดียวมันไม่พอ มีมะนาวใส่สามลูกแล้วก็กระเทียมดองอีกสามถุงมันไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่หนูถ้ามันไม่เปรี้ยวหนูไปเติมมานะลูก
ค่ะ บ้านป้าถมป้าทองม้วนมีจุดเช็คอินใหม่นี่ยินดีต้อนรับ น่ารักมาก อ๋อนี่นี่นี่จุดเช็คอิน <laughs> โอ้ มีเสาญี่ปุ่นด้วย นี่บ่อน้ำ สวยมากเลย เหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลย นี่นะคะ สวย ห้วยทรายสบายดี ต้นไม้เยอะมากเลย
เขากำลังถ่ายวิดีโอเขาอยู่
<laughs> ถ่ายรูปถ่ายรูป
จะได้ลง
นะคะ หนึ่งสองสามอืม
มีไก่จิกลูกค้าด้วยเห็นไหม
โอ้
มีไก่จิกลูกค้าด้วย
เดี๋ยวกินกันปะเนี่ยให้มีแฮงกัน
นะเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่
มากินกับป้ากับน้องเฟรม ถ้าไม่อร่อย
เรียบร้อยแล้ว
มันมันเปรี้ยวไหมยาย
กะเพราไก่
ยี่สิบบาท
กินกับแตงกวา
ที่นี่คนที่นี่พี่น้องไก่ใหญ่
มีพริกน้ำปลาแล้วก็
ผักกุมนะ
ไข่ดาว อืม อันนี้ยำใหญ่
คือคนเหนือเราเนี่ยบ้านคนเชียงที่บ้านเราเนี่ยเขาจะให้กินแกงมะนุน
ไม่ได้ใส่ไข่เจียว ไม่ชิมดีกว่า แม่ มะละกอฮอลแลนด์
มะละกอฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์โอ้ย
เขียดกบตัวอะไร
ป่ะ
<laughs> ตะปาด
สุกหมดเลย ไปกรุงเทพหลายวัน ไปกรุงเทพหลายวันมะละกอ
สุกหมดเลย
สุกหมดเลย
ดีมากเลยอ่ะเราไม่รู้ว่าเขาจับปูกันยังไงความเป็นอยู่ของชาวบ้านเป็นยังไงแล้วได้รู้ว่าปูไข่เน่า เคยเห็นบางร้านเขามาขายแต่รสชาติมันไม่ได้อร่อยไม่ได้กินแค่นั้นปล่อยให้เขาฟักเป็นตัวเถอะเราจะได้มีปูกินกันเยอะๆวันนี้เราถ่ายรูปเก็บกับมันเยอะเลยนะครับหลังๆมาเนี่ย ผมพยายามจะไม่เก็บรูปเป็นไฟล์ดิจิตอลผมว่าจะเก็บออกมา แล้วแปะไว้
สามลูก
นี่
<laughs> ทำอะไร นี่ ทำงาน ทำงาน <laughs>
นี่ไง
ตะขบ
ครบ
<laughs>
อืม อืม เต็มไว้
เปลี่ยนน้ำใหม่เหรอ
ดูก้น
เปลี่ยนน้ำ
ดูก้นไม่กล้า
โอ้พุ่งดีจังอะ
แม่ไม่ดีเกขาสั้นมาให้อ่ะใครเหยียบดินเข้ามา
ไดโว่ดีดีจังเนาะ โอ้โห
แล้วป้าหมายิ้ม
ใครเอารองเท้าฉันไปฉันจะไปถ่าย
ไม่รู้มันเป็นยังไง
ยกดิ ยกยกยก ยก
มันก็กินลูก
เออ
กินลูกคนนี้หน่อยเนาะ
อยู่ได้นานเลย
พี่ครับช่วยสิ
ใช่ไหม ใช่ไหม นอนหลับนี่เลยไม่มีเป
มา
นอน
ด้านเขาทำอะไรกัน
นอนตรงนี้นะ
ฮะ
ไม่มีเปให้นอนนะ เอาสายลุด
สายรถสายรถโอ้ยสายไฟไม่ไม่ไม่ดีระวังนะลูก เราคอยดูเด็กๆด้วยสายไฟ
ด้าน เขาทำอะไรกัน
โอ้ยจำบัน
เขาทำอะไรนะ
ทำอะไรอ่ะ
พ่อทำอะไรนะลูก
พ่อทำอะไร
พ่อทำอะไรคะ
อุ่น
ฮะ
อุ่น
อะไรอุ่น อะไรอุ่น
อย่าไป
โอ้โห
เอาก่อนไหม
อุ้ยน้ำอยู่ในนั้นน่ะเต็มเลยน่ะ
ไม่เป็นไรตรงนี้หน่อยนี่
โอ้ แล้วโก้หัวดิเอาคุณตา
ไปเลยอ่ะนั่งอีกที ไปตรงนั้นเลยสิก่อนขวาเท้าไว้นะ
เดี๋ยวกิ้งลงไปข้างล่าง
ตกนะ
ปล่อยทีลงมาแล้วนะ
เดี๋ยวมันนะ
ระวังตกนะ
โอเค
อ่ะลบ
สะอาด
เอาไปดึงไป
สะอาดเลยไปยังไม่สะอาด
ล้างเท้าก่อนนะ
อย่าเพิ่งลง
ดึงไปดึงไป
อย่าเพิ่งมา
อย่าเพิ่งเข้านะ อย่าเพิ่งเข้านะ
ก็สะอาดแล้ว
นะ
สะอาดแล้ว
อย่าเพิ่งเข้านะ เด็ก
สะอาด
ดึงไปดึงไป
ล้างก่อน
ๆ ดึงไปอีก เออ
อ่ามานี่ล้างเท้าก่อนอ่าไปกลับขึ้นได้
ไปล้างเท้า
อ่าปั้นขึ้นได้พอขึ้นได้ค่ะ
โอ้ยโอ้ย เจ็บ เจ็บ